สวัสดีครับมาแล้วครับโหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 8:30 น.นะครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์ครับเปลี่ยนไปเลยนะฮะอันนี้เอาว่าจันทร์ถึงเสาร์ครับเพิ่มไปอีกวันนะครับเรื่อง เกี่ยวกับ เก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับ ก็เรื่องอาหารนะเรื่องอาหาร คือจริงๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราตระหนกกันหรือเปล่า มันตื่นตระหนกไปซะหมดแล้วล่ะ อะไรที่มันแบบกระต่ายตื่นตูมนี่อันตรายนะถ้าเราไม่ได้พิจารณานะ วันนี้ที่ผมพาดว่าโหราเวชวินิจฉัยหมายถึงว่าโหราก็คือโหราศาสตร์เวชก็คือการแพทย์นะครับ โหราเวชนี่ก็หมายความว่ามาใช้เกี่ยวกับการ ดูแลสุขภาพ ผมอยากจะให้เป็นสามัญประจำบ้านนะ โหราเวชเนี่ยผมพยายามสร้างอะไรที่เป็นสามัญประจำบ้านอ่ะ เก่งกาจโฮโรเฮลตี้เนี่ยหมายถึงว่าทั้งอาหารออกกำลังกาย อากาศให้มันครบถ้วนอ่ะ คือเราต้องเป็นนะ การเรียนรู้เนี่ยไม่ใช่ว่าแม้ต้องมีไปเรียนหมอถึงจะมาดูแลสุขภาพได้ไม่ใช่ ทุกคนมีสิทธิ์ที่ต้องเรียนรู้อ่ะธรรมชาติว่ามันเป็นยังไง เราเจ็บป่วยเพราะอะไร ทางการแพทย์เขามีวินิจฉัยไว้นะครับนะฮะ ง่ายๆ เขาบอกว่า ฤดูเนี่ยมันมีสี่ฤดู ฤดูร้อนฤดูฝน เห็นไหม ฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลินะ จริงๆแล้วมันก็มี6ฤดูครับ ไอ้ช่วงฤดูผสมนี่แหละครับมันทำให้ป่วยง่าย อย่างนี้หน้าร้อนเนี่ย หน้าร้อนมันจะเริ่มเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย4 เดือนเนี่ย เป็นฤดูร้อน ฤดูร้อนเนี่ยมันจะมีอะไรล่ะครับมันมีผลกระทบกับร่างกายครับเพราะร่างกายเราเป็นส่วนย่อจักรวาล ก็เรื่องอาหารกับอากาศนี่แหละ อากาศร้อนนะครับธรรมชาติก็สร้าง พืชผักผลไม้มาให้เรากินกันนะฮะ คือวันที่ว่ากินตามฤดูกาลเนี่ยมันก็ไม่ป่วยอ่ะ แล้วไอ้โรคที่มันเกิดขึ้นยังไงโอ้ยมันมีอย่างนี้ครับ สมุฏฐานนะครับ ของอาการที่มันจะป่วยโรคเนี่ยมันมีสาเหตุมาจาก หนึ่ง ของธาตุทั้งสี่ก็ไปถึงว่าอากาศเนี่ย อากาศร้อน แล้วอากาศชื้นอากาศเย็นนะอากาศอบอุ่นนะครับ นะพอมันกระทบกันแหละมันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยปรับตัวไม่ทันก็ป่วยง่าย เสร็จแล้วมันก็มีฤดูสมุฏฐาน ธาตุสี่มันแปรปรวนนะ ฤดูสมุฏฐานก็เกิดตามฤดูอ่ะ ตามฤดูนะครับนะฤดูก็มี ผมแบ่งเป็น3ฤดูก็ ฤดูละ4 เดือนใช่ไหมเนี่ยฤดูสมุฏฐานเสร็จแล้วมันยังฐานก็คือเวลาเนี่ย มันจะป่วยมันคือไอ้การสมุฏฐานนี่แหละแล้วก็อายุสมุฏฐาน การสมุฏฐานก็คือเวลา เราแบ่งเป็น4แบ่งเป็น4 ชั่วโมงนะฮะ ก็แบ่งไปวันละเป็น4พอดีเลย ก็มีเช้า6 โมงเช้าถึง10 โมง 10 โมงถึงบ่าย 2นะครับนะ แล้วก็ บ่าย 2ถึง6 โมงเย็นนะฮะเนี่ย3 อย่างเลย มันจะเกิดเนี่ยน้ำนะฮะน้ำปิตะนะ แล้วก็ วาตะนะ คือดินน้ำลมไฟ3 อย่างเนี่ย ถ้ามันเป็นตั้งแต่เช้านะครับแล้วไม่หายนะ เป็นทั้งวันเนี่ยนะเขาเรียกว่า ตีธาตุครับ น่าห่วงมากนะฮะสันนิบาตเขาเรียกสันนิบาตนะครับเป็นอย่างนี้แหละครับอาการหนักดังนั้นท่านเวลาตอนนี้นะ ให้สังเกตว่าอากาศไม่ดีเนี่ยไอ้โรคโควิดเนี่ยไอ้โควิด-19 มันกำลังระบาดนี่นะ มันระบาดจนตื่นเต้นทำให้คนกักตุนสินค้านี่แหละครับนี่แหละครับ มันจะทำให้ป่วยหนักขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะไปกินในสินค้า อาหารนะฮะอาหารอะไรอาหารที่มัน อาหารกระป๋องบ้างอาหารแห้งนี่นะ มันไปสตาร์ฟไว้ มันมีสารเคมีเจือปนเยอะ เช่นสารกันบูดนะฮะ สารอะไรอ่ะโอ้กำมะถงกำมะถันอะไรมันเยอะมากอ่ะ แล้วมันกินเข้าไปร่างกายมันก็ขับไม่ออกอ่ะ มันแย่อยู่แล้วอ่ะอากาศมันก็ไม่ดีนะ ตรงนี้แหละครับมันทำให้ป่วย ผมก็เลยอยากจะคุยแนะนำนะครับว่าเนี่ย ช่วงฤดูนะผมว่าถ้าติดตามวันเสาร์นี่จะดีมากนะครับผมเริ่มไป2 เสาร์แล้ว ท่านไปเปิดดูได้เลยครับนะเนี่ยคืออาหารเดือนมีนาคมหน้าร้อนนี่แหละ นะฮะ พิการ ลมหย่อน ทำไมอย่างนั้นนะครับเอ้า ตอนนี้ลมหนาวมันหมดแล้วมันพอเข้าหน้าร้อนพับลมมันก็เบาลงแล้วมันจึงได้ร้อน ลมหย่อนละลมหย่อนละเห็นไหม เสร็จแล้วเสมหะพิการครับเนี่ยคอแห้ง คอแห้งนะฮะคอแห้งนะครับนะ ตรงนี้แหละครับมันลามไปหมดเลย คือจริงๆเนี่ยนะร่างกายเนี่ยมันโอ้โห มันสุดวิเศษนะครับนะมันมนุษย์เนี่ยธรรมชาติสร้างมาเนี่ยสุดยอดเลย มีตับไตไส้พุงนะครับมีเรียกอะไร มีอวัยวะตันอวัยวะกลวงนะฮะ ที่สำคัญมากก็คือว่าทางเดินหายใจก็มีปอด ปอดเป็นตัวรองรับเป็นเครื่องจักรอะ คอยปรับอากาศที่เข้ามานี่นะฮะ ถ้ามีเชื้อโรคก็จะฆ่าเชื้อโรคนะ แล้วก็เป็นคาร์บอนขับออกหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ ตรงนี้แหละครับเป็นปากทางสำคัญมากเลย คือปอดนี่มันไม่ได้หยุดพักนะ มันทำงานตลอด24 ชั่วโมงเหมือนกัน พร้อมกับหัวใจครับหยุดไม่ได้เลยนะหยุดไม่ได้ ส่วนกระเพาะอาหารนี่มันยังได้พักครับอาหารเรากินแค่วันละ3 มื้อนะ บางคนก็4 มื้อหน่อยพวกตะกระกินทั้งวันนะฮะอันนี้ก็ทำให้ร่างกายลำบากใจหน่อย นะเราเงียบ ถ้าเมื่อเรารู้อย่างนี้เนี่ยพอเข้าตรงนี้หน้าร้อนเราจะทำยังไง นะถ้าคอแห้งมากๆนะครับเนี่ย มันก็จะไอฮะมันก็จะไอแล้วถ้ามันมีไอ้พวกไวรัสลงมาในคอมันก็ไอมันก็จะกลายเป็นแพร่เชื้อไปในอากาศเลยครับนะ กินในนี่สิครับน้ำไหมครับไม่ใช่น้ำธรรมดาน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวสักแหมสักลูกเลยนะโอ้โหสดชื่นมาก น้ำมะพร้าวเป็นน้ำบริสุทธิ์จากธรรมชาติครับลองกินเข้าไปเลย ไม่กี่ตังค์ฮะลูกละ10-20 บาทผมพูดวันนี้อาจจะแพงขึ้นนะเนี่ย กินน้ำมะพร้าวกับหน้าร้อนเนี่ยดีมากเลยแตงโมก็ได้นะฮะอันนี้คือหมายความว่าไอ้ผลไม้ที่ออกตามธรรมชาติเนี่ยช่วยได้คอแห้งนะฮะไอ้เสมหะนี่นะต้องกินอาหารรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวครับนะฮะรสเปรี้ยวอันนี้สำคัญมากมันขจัดเสมหะ <laughs> คนไม่เคยรู้ครับรสเปรี้ยวนี่กินได้เยอะแยะนะ เพื่อให้มันตรงกับอากาศนะฮะตรงกับธรรมชาตินี่นะฮะ ทุกคนกินได้หมดนะ ตามอุตุศาสตร์นะฮะตามอุตุศาสตร์หมายถึงว่าฤดูกาล นะครับไอ้รสเปรี้ยวนี่มันก็มีเยอะนะ ถ้าอยากจะกินให้มันดีๆก็ผมแนะนำไปนะฮะในวันเสาร์นี่แหละนะแต่ว่าเวลามันมีน้อยแค่5 นาทีนะฮะ เราจะปรับสมดุลในร่างกายเนี่ยไม่ต้องกินแล้วครับพวกยำมะม่วงส้มตำแกงส้มดอกแค ต้มโครงปลากรอบนะ ต้มโครงยอดมะขามต้มยำกุ้ง ต้มส้มมะดัน ต้มใบชะมวงนะฮะผัดเปรี้ยวหวานแกงขี้เหล็กน้ำปลาหวานนะฮะ ลาบหรือยำที่มีรสเปรี้ยวนำนะฮะหรือน้ำพริกผักจิ้มก็ได้เนี่ย เดือนมีนาเนี่ยกินเลยนะ ผมเองก็เสนอแค่ อาหารวันละ1 เมนูนะ ก็เดือนมีนานี่ก็ได้ประมาณสัก4หรือเมนูนะ ก็ปีหนึ่งก็12 ราศีเนี่ย12 เดือนนี่แหละก็ได้48 เมนูนะ ความจริงมันมีเยอะมากนะเพราะเรากินทุกวันไง เราจะกินอาหาร4 เมนูทุกวันมันก็มันอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็เลือกกินได้มันมีเยอะคนโบราณหมอโบราณนะฮะเขาเรียกอะไรปราชญ์โบราณเนี่ยเขาเก่งมากเขาจัดสรรให้กินเลย ฉะนั้นไอ้โควิดนี่นะฮะไอ้โควิด-19 เนี่ยผมถอดดูแล้ว มันได้เลข19ธาตุไฟครับ19บวกกันเป็น1ดาวอาทิตย์ไอ้ตัวนี้เป็นไวรัสนะฮะเป็นไวรัสดาวอาทิตย์ครับ เพราะว่าลักษณะมันกลมแล้วมันมีหนามแยกออกโผล่มาใช่ไหม มันลักษณะ ของสัญลักษณ์ดาวอาทิตย์เลยครับ เสร็จแล้วมันจะกำเริบได้หรือมันจะไอ้นั่นได้นะฮะ ต้องมีไขมันครับ ฉะนั้น ถ้าใครอ้วนมีไขมันเยอะนะฮะ <laughs> ต้องระวังครับมันรับเชื้อไอ้นี่ง่ายเลย เชื้อไวรัสโควิดเนี่ยง่าย ฉะนั้นต้องกินในพวกรสเปรี้ยวเนี่ยขจัดไขมัน นะ รสเปรี้ยวคืออะไรครับดาวเสาร์ ไขมันคือดาวพุธพุธกับอาทิตย์มันโคจรคู่กันนะครับมันทำให้ตัวไวรัสเนี่ยมันมีพลังอ่ะมีอิทธิพลมีฤทธิ์มาก เราก็ต้องเอาเปรี้ยวเข้าไป เอาไปขจัดไอ้ไขมันซะเนี่ย มันก็จะไม่เกิดมันก็จะไม่เป็นนะ นี่คือการบำรุงป้องกันอ่ะ คนเราต้องมีสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองนะคืออาหารนี่แหละ เพราะอากาศตอนนี้กับวันนี้ก็เมื่อคืนฝนตกนะครับโอ้ลมพายุมาได้นะ อากาศเนี่ยธรรมชาติโลกมันหมุนเนี่ยมันทั่วโลกเลย ฉะนั้นท่านฟังรายการนี้ผมพยายามจะเอาความรู้เนี่ยมาใส่ให้ท่านนะครับหมายถึงว่าให้ท่านเรียนรู้แล้วก็เอาเข้าไปพิจารณา นำไปใช้สิ่งละอันพละเล็กพละน้อยเนี่ยนะ แล้วมันก็จะเยอะขึ้นแล้วก็เปิดดูได้ด้วย นี่ผมแบ่งเป็นนะฮะแบ่งเป็นนะเป็นสิบเลยนะเขาเรียกว่า10 pattern ใช่ไหมหมายถึงว่า ท่านพูดเรื่องอาหารเนี่ยเรื่องสุขภาพเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยอย่างเป็นแต่ละอย่างไปเลยนะเป็นแต่ละอย่างไปเลยนะหมายถึงว่าแต่ละประเภทอ่ะ ท่านไปเปิดดูได้ถ้ามันสะสมเยอะๆเนี่ย มันเท่ากับเรียนโดยไม่รู้ตัวนะ เรียนโดยไม่ต้องเสียเงินเสียทองครับเลย สบายมากเปิดเข้าไปดูได้เลย ผมก็พยายามย่ออ่ะมาสำคัญมากนะไอ้ย่อนี่ คือเขาว่า ไอ้เฟซบุ๊กหรือว่าไอ้อินเทอร์เน็ตนี่นะ มันจะต้องทำให้ สั้นๆเวลาเนื้อหาเยอะๆได้ใจความ นี่ผมก็ย่อนะครับเนี่ยจากหนังสือเป็นเล่มๆเนี่ยย่อมาเหลือ5นะเหลือ15 นาทีนี่นะก็ทำให้ท่านเนี่ยได้เรียนรู้บ้างนะฮะแล้ววันนี้ถ้า ยามว่างนะฮะจะหาของกินว่างๆนะครับนะฮะอาหารว่างเอามายงเชื่อมก็ได้นะฮะ สับปะรด กวนก็ได้ กระท้อนลอยแก้วมะม่วงน้ำปลาหวานมะม่วงกวนเนี่ยกินได้หมดเลยขอให้มีรสเปรี้ยวนำนะฮะ มันจะช่วย ขจัดไขมันครับนะฮะแล้วก็ทำให้ชุ่มคอแก้อาการไอด้วยครับเอาเช้านี้สวัสดีมาฮะคุณจุ๊บ คุณดำริคุณนภัสคุณภักกีฬา คุณบุญเสิร์ฟนะฮะคุณ พิชิตชัย คุณอิ่มเอมครับสวัสดี วิรัตบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์ โควิด -19 เนี่ยมันจะเลวร้ายกว่านี้ไหมในไทยของเราอะนะฮะ จะมีกี่ศพครับโอ้โห มันทั่วโลกครับคุณอย่าไปตกใจครับนะฮะถ้าเราป้องกันได้ก็ไม่เป็นไรคนประมาทเท่านั้นครับที่จะมรณะนะฮะด้วยโรคนี้แหละครับ อาจารย์ชัยโสพลก็บอกสวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ดาวอะไรมาแรงครับ16 มีนาคมเนี่ยนะ ทำไมเหรออ๋อจะแทงหวยเหรอ <laughs> โอ้ยังมีกระจายเล่นหวยนะ วันนี้ดาวอะไรมาแรงเอาดาวบอกให้ก็ได้ เป็นวิทยาทานนะครับไม่มีปัญหา ไม่ใช่นะมันจะเป็นการใบ้หวยหรือเปล่าก็มีอาทิตย์นะฮะ พฤหัสก็5อาทิตย์ก็1นะครับอันหนึ่งนี่น่าจะมานะเพราะว่าไอ้โควิด-19เนี่ยมันเนี่ย2ตัวนี้15นี่แหละ นะ159ก็แล้วกันนะครับไอ้ใช่ป่ะ <laughs> แหมผมเนี่ยจะมาเป็นการใบ้หวยแล้วนะไม่เอาไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วคุณอย่ามายุ่งกับผมนะ <laughs> คุณประกายแก้วสวัสดีครับอาจารย์เก่งกาจและแอดมินทำไมต้องมีความขัดแย้ง นะขัดแข้งขัดขา กันจังเลยครับนะแม้แต่ในกลุ่มเล็กๆด้วยค่ะ ก็บอกแล้วกันดาวพฤหัสกับดาวเสาร์มันโคจรร่วมกันนะ มันขัดแย้งกันนะครับนะดาวบาปเคราะห์กับดาวศุภเคราะห์มันอยู่ร่วมกันนะครับมันทำให้อารมณ์แปรปรวนครับ คุณอะไรนะ
ไทยคมครับ
ไทยคม <laughs> โอ้โห สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะฮะเตรียมตัวเตรียมใจ รับ กันทั่วหน้านะครับไม่มีปัญหาหรอกคุณสมหมายคุณชำรวยก็สวัสดีมานะฮะ ไอ้นี้เป็นธรรมชาติพุทธเจ้าท่านบอกไว้นานแล้วนะฮะ สัตว์โลกย่อมไปเป็นไปตามกรรมนะครับนะฮะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวแล้วครับทำอะไรก็แล้วแต่ครับนะฮะ เราพยายามให้ไว้นะให้อภัยนะอันนี้สำคัญมาก ให้อภัยอย่าไปยุ่งอะไรเขามากนักให้ความรู้ให้อะไรก็ได้ นะมีเงินก็ให้เงินมีทองก็ให้ทองไม่มีก็ ให้ เรื่องให้อภัยยิ้มให้เขานะ วันดีไงแพ็คแอดมิน
คุณอาจารย์ชัยโสภณ ความดันสูง ควรทานอะไรครับอาจารย์ให้ลด
ก็บอกเนี่ยของเนี่ยกินพวกนี้ลดด้วยกินของเปรี้ยวๆนี่แหละอย่ากินหวานถ้ากินหวานแล้วมันจะกำเริบนะฮะ
คุณวิภพสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณนิพนธ์สวัสดีเช้านี้ครับท่านเก่งกาจจงใจพระ
ครับ
ครึ่งเดือน100กว่าคนแล้ว เกินเป้าไปแล้วเดือนนี้
ไม่มีปัญหา
3น้อยไปไหม
คือจริงๆเนี่ยผมไม่อยากพูดครับเพราะว่าไอ้เขาไม่ให้พูดอะไรที่ตื่นเต้นนะฮะมันจะมากกว่านี้ครับ
คือ น่าสนใจเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกติดเชื้อสื่ออะไรเอ่ย
ทุกคนมีสิทธิ์ติดหมดแล้วครับ ผมก็บอกแล้วว่าพวกยศถาบรรดาศักดิ์สูงๆเสนาบดีสมณชีพราหมณ์นะครับจะมีการล่วงลับนะฮะมีการล่วงลับนะฮะเอา
คุณธนินทร์สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณภัคชัยสวัสดีครับ
ครับนะฮะก็อย่างที่บอกกันนะคือเขาให้พูดไม่ให้มากกันเลยเขาว่านะ โปรดิวเขาบอกพูดมากๆเดี๋ยวก็ถูกแขวนนะ ตัวได้นะครับ คุณชันทพลถ้าความดันขึ้นแล้วก็ลดขมฮะลดขมดีมันเย็นครับมันช่วยลดได้ครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีครับ